นี่แต่แต่ลืมว่าถามว่าทำไมเขาตายเจ็บศพทั้งบ้านเพราะบ้านก็มีชั้นเดียวไงเคยมีสองชั้นน้ำมันท่วมสี่ชั้นอ่ะ ก็ไม่มีที่ไปไง
อืม
ถึงต้องไปหมดเอางี้เราคิดง่ายๆแล้วกันนะว่า คือประชากรในหาดใหญ่สองแสนกว่า นะที่พี่ดูเอาประเมินง่ายๆแล้วกัน ที่ออกมาอยู่ศูนย์อพยพได้เนี่ย มีพันกว่า
อืม ไม่เป็นแสนอยู่ไหนอยู่บ้านหมด
แล้วเป็นแสนไปอยู่ไหนถูกไหมอ่าแล้วแล้วถามว่าอยู่ห้าวันแล้วจะอยู่กันยังไงอ่ะ เอาง่ายๆไม่ต้องเบียดพี่พูดหรอกดูอาจารย์ตินอ่ะ อ่าอาจารย์มหาลัยมีดลอ่ะ
ครับ
อ่าเก่งอ่าอาจารย์วิทยา เขายังประเมินเลยว่าไม่ต่ำกว่าเก้าร้อยห้าสิบ ไปดูอาจารย์ตินประเมิน
อืม แสดงว่าปิดบังข้อมูลไว้ทุกอย่าง
ก็ปิดบังข้อมูลอยู่แล้วไม่ไม่งั้นเอางี้ถ้าพี่ถ้าพี่พูดอยู่คนเดียวเนี่ยนะไม่มีคนอื่นมารับรองเนี่ยเอออันนี้พี่อาจจะเพ้อเจ้อแต่ว่าที่พี่พูดเนี่ยเพราะว่าต้องการให้คนหาดใหญ่เขาจะเยียวยา คือไม่มีอย่างอื่นถูกไหมครับอ่าถามว่าพี่หนูเนี่ยมือถือก็มี ถูกไหมแต่วันนี้ไม่มันคือไม่โทรหรอกต้องต้องต้องแฉอย่างนี้แหละ ถูกไหมเออ
ตั้งแต่พี่โจ้มาพูดมีผู้ใหญ่คนหนึ่งโทรมาหาพี่ให้พี่หยุดบ้างไหม
เยอะเยอะแยะเยอะแยะ
ให้พี่หยุดเลยไหม
เออบอกให้ผมหยุด โทรไปหาผมบ้างโทรไปหาพวกผมบ้างแต่ว่าคือถามว่า หยุดแน่ขอให้ท่านทำเนี่ยผมหยุดแน่นอนนะแล้วคนหาดใหญ่จะสรรเสริญวันนี้โอ้โหท่าน เอางี้ถ้าพูดในแง่การเมืองนะไปทำที่ท่าไหนเสียงมาอยู่ที่ประชาธิปัตย์หมดอ่ะ
กลับลำเธอนี่
เออเห็นไหมประชาธิปัตย์ยังไม่มีอำนาจรัฐเลยยังไม่ได้ลงไปทำเลยเห็นพี่นิพนธ์ลงไปแช่น้ำอยู่เนี่ย เออ
แต่เมื่อก่อนกระแสไม่มีอะไรเงียบไปเลยนะพี่นะ
เงียบไปเลยเห็นไหมครับก็พี่นิพนธ์บุญญามณีเห็นผมขับรถผ่านเนี่ยเห็นผมนั่งรถผ่านเนี่ย โบกไม้โบกมือบอกให้โจ๊กพี่เรียกตำรวจมาสิ
มีคนก็ฝากถามพี่โจ๊กจะลงสอลงการเมืองไหมเนี่ยครับ
ไม่ลงไม่ลง
พูดเหมือนจะเล่นการเมืองเลย
ไม่เล่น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 ก่อนตอนนี้เอางี้เอางี้ภายในเวลานี้ยังไม่เล่น
แต่มีโอกาส
ก็เดี๋ยวต้องต้องดูไงเพราะว่าเพราะว่า
ร้อยหมดเรื่องคดีไหมพี่หรือไง
เออเดี๋ยวเครื่องนี้หนึ่งคดีมันต้องจบใช่ไหมแต่ว่าวันนี้อย่าไปคิดว่าเฮ้ย วันนี้ทำแบบพี่เนี่ยมันมันเต็มที่ดีเพราะว่าพี่ทำเนี่ยพี่ไม่ต้องไปเลือกเขตไงเพราะเพราะพี่ไม่มีฐานไม่ไม่มีคะแนนเสียงสักเขตถูกไหมเออเพราะนั้นพี่ไปทุกเขตอ่ะถูกไหมเขตไหนเสียชีวิตมากพี่ก็ไปเขตไหน น้อยพี่ก็ไปอันดับสองถูกไหมครับเพราะนั้นพี่พี่ไปแบบแบบไม่ได้ขอคะแนนอ่ะ ถูกไหมเออ
มีชวนพี่มีชวนคนที่ไปลงปาร์ตี้ลิสต์บ้างไหมพรรคอื่นอ่ะ
ก็มีมีแต่ว่าตอบเบเสไปหมดแล้ว
เอาเหรอ
ตอบเบเสไปหมดแล้ว
พรรคใหญ่ไหมพี่
เออก็มีทั้งใหญ่ทั้งเล็กนะแต่ก็ตอบเบเสไปหมดทุกพรรคบอกว่ายังไม่ลงก่อนตอนนี้นะเออ
แต่แต่ถ้าหมดคดีอาจจะลง
หมดคดียังยังตอบไม่ได้เดี๋ยวขอดูก่อนนะเออยังยังตอนนี้ยังไม่ทำการเมืองทั้งสิ้นนะครับเอาเอาแบบนี้ก่อนเพราะว่าทำอย่างเงี้ยดีเพราะว่าเราเราไม่มีเป้าหมายไงนะเราเราไปได้หมดทุกเขตใช่ไหมเออแต่ถ้าเป็นสสก็เอ้เขตนั้นเขตนี้เขตนั้นถูกไหมแต่นี้เราไปได้ทุกเขตไงเพราะเราเราไม่มีฐานเสียงถูกไหมเออเราเป็น
นายกครับ
nobody อ่ะใช่ไหมเออถ้าอยู่ถ้าถ้าวันนี้ถ้าเป็นรองผบตรอยู่อาจจะอาจจะด่านายกได้ไม่เต็มที่
อืม
แต่อันนี้ด่าได้เต็มที่เลยถูกไหมเพราะว่าเออถึงฟ้องก็ฟ้องอะไรไม่ได้เพราะว่าเฮ้ยเราวิพากษ์วิจารณ์ได้อ่ะถูกไหมมันมีมูลความจริงอ่ะถูกไหมครับใช่ไหมเออวันนี้ ผมก็ไม่เข้าใจว่าว่าท่านท่านจะปิดบังไปทำไม <laughs> นะเออมันมันฟังแล้วเหนื่อยอ่ะนะ
ขอบคุณมากครับบิ๊กโจ๊กครับ
โอเคนะพี่น้องครับครับครับ
แต่
อ้าวฟ้องนะฟ้องผม